Bass in your face.
สวัสดีครับ มาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่โกดังเก็บรถลงที่สามนะครับผมเป็นอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยนะครับวันนี้ผมนะครับพารถสวยๆนะครับมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้รถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบหก เข้ามาใหม่นะครับรถยังไม่ได้ล้างปรับสภาพทำสปาใดๆนะครับผมรีวิวกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับกับราคาค่าตัว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกกับแคมเปญช่วงนี้นะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ตกนะครับเดือนหนึ่งนะครับส่งประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจรถราคาประหยัดประหยัดนะครับผ่อนเบาๆนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับแล้วเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับเดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดน่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับ มารับชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับมาดูในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามชั้นนะครับสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงครับ อ่ะมาดูกันต่อครับในส่วนของชุดไฟหน้านะครับไฟหน้าได้เป็นไฟ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่ติดตั้งมาอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะครับโคมไฟครับสภาพสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมนี่ผิวพรรณฝากระโปรงใสๆบางๆเดิมๆนะครับเคาะไปบางๆสวยๆแบบนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ดูสวยๆเงาๆเลยนะครับผิวบางเดิมนะครับด้านแก้มข้างนะครับไม่มีโดนมานะครับชิดๆแบบนี้นะครับสังเกตได้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับยังคงได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมนะครับของทาง Toyota นะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับรัดด้วยตัวยางนะครับยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวยางนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม กระจกนะครับผมมองข้างนะครับจะเป็นแบบสีเดียวตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลยนะครับผมผิวพรรณตัวรถสวยงามเลยครับด้านข้างเคาะไปบางๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผมกระจกเดิมแท้ Toyota นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอนนะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันข้างในนะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านท้าย ไฟเบรกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับนี่ ก็คือถ้าส่องสว่างกลางคืนนะครับจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม ตัวโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับรถด้านท้ายไม่มีโดนมาหรือว่า ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับการันตีไม่มีกลับไมค์กอไมค์นะครับนี่ตัวรหัสเครื่องยนต์ของรุ่นของเขา หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับนี่ ไฟเบรกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนี่สภาพสวยๆเลยเดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ สำหรับตัวกุญแจของเขานะครับจะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะนี่สามารถเปิดท้ายได้ตรงนี้หรือว่าเปิดจากภายในตัวรถได้นะครับ เข้าไปดูภายในกันนะครับผม อ่าตัวล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมแม่แรงเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมๆรอยซีลทางมะพร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยพ่นสีนะครับหรือว่าละอองสีต่างๆนะครับผมการตีได้รถด้านหลังไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับรอยซีลเดิมๆจากทางโรงงานนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับรวมถึงหัวน็อตนะครับที่ฝาท้ายนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับไม่มีพวกร่องรอยเครื่องมือช่างหรือว่าประจงประแจนะครับผมมาขันมางัดมาแงะนะครับนี่ สภาพสวยๆเลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับได้รถสภาพเดิมๆนะครับเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะครับผมห้องโดยสารกว้างขวางนะครับไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับยิ่งบวกกับแคมเปญช่วงนี้นะครับผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวดนะครับส่งงวดละประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม เข้าไปดูภายในกันต่อนะครับว่ารายละเอียดภายในของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าเบาะนะครับจะได้เป็น เบาะหนังสีเบจนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมนี่ตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับมีรอยคราบสกปรกสกปรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราดูแลทำสปาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งครับรองสะอาดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแน่นอนนะครับพวงมาลัยได้เป็นบาติแบบ multifunction นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่กระจกพับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับผม เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลนะนี่เครื่องเสียงนะครับเดิมๆโรงงานนะครับก็เล่นเป็นพวก ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมต่ออ่าเดี๋ยวผมเช็คดูว่าต่อ เอ ยู เอ็กซ์ โอเคได้แน่นอนต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ตัว แอร์ เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็ปรับหมุนมือปกติเลยใช้งานง่ายๆทนๆนะนี่เกียร์เป็นแบบ Super ซี วี ที นะครับเป็นอัตโนมัติคือเวลาเข้าเกียร์มันก็จะนุ่มนวลกว่าเกียร์อัตโนมัติแบบธรรมดานะครับผมนี่ แผงคอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดด้านบนนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับน่าจะเป็นคราบกาวนะครับเจ้าของเดิมน่าจะมีการ ติดตั้งพระเครื่องอยู่ด้านในนะครับอาจจะเป็นสายมูนะครับนะโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะครับมา นี่ครับหัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยการขยับนะครับสภาพสวยๆเลยสติกเกอร์นะครับต่างๆแล้วก็หัวน็อตนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมการันตีโครงสร้างเดิมๆนะครับผม ต่อไปนะครับในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับนี่มาดูเบาะผู้โดยสารนะครับสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับผมเดี๋ยวดูแลทำความสะอาดอีกนิดนึงนะครับสวยงามขึ้นแน่นอนนะครับเพดงเพดานนะครับอยู่ในสภาพสวยๆนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างจะปลอดโปร่งแล้วก็กว้างขวางนะครับนั่งโดยสารนานๆไม่มีอึดอัดแน่นอนสำหรับตัว Corolla Altis นะครับผมเป็นรถที่โดยสารได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ขับในเมืองคล่องตัวเป็นรถขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ขนาดกำลังดีนะครับผมเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่ออีกนิดนึงนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับโอ้โหเครื่องยนต์นะครับสะอาดสะอ้านภายในนะครับโอ้ผมว่าสวยๆเลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะถือว่าโอเคเลยนะครับมีฝุ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นเศษใบมงใบไม้นะครับผมเครื่องยนต์ของเขาได้เป็น Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับภายในนะครับ รอยซีลต่างๆไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยอะไม่เห็นนะนี่สภาพสวยๆนะครับผมพวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับผมมาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะครับผมลายตั้งแต่เม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับยังเรียงตัวครบๆแบบนี้นะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าถอดขันนะครับฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงตาปั๊มนะครับทาง Toyota นะครับยังอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีโดนถอดโดนเปลี่ยนไปทำสีมาแน่นอนนะครับนี่สภาพสวยๆตัวสติกเกอร์มอกแล้วก็ตัวสติกเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์หัวน็อตด้านแก้มนะครับรวมถึงฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ เบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คหนึ่งตัวสวยๆแบบนี้นะครับ มาชมในส่วนของคานด้านหน้ากันต่อนะครับนี่คานด้านหน้านะครับตรงๆสวยๆนะครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่คานด้านหน้าตรงๆแบบนี้เลยนะครับพวกรูกลมๆนะครับคมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับปั๊มสามนะครับยังอยู่นะครับคานหน้าต้องปั๊มสามนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับบอดี้เดิมๆนะครับตัวอัลติสนะครับสังเกตง่ายนะครับรถที่ โดนมาหรือไม่โดนมานะครับเพราะคันด้านหน้ามันจะดูสังเกตได้ง่ายนะครับกว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับนะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบหก นะครับกับราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกแคมเปญตอนนี้นะครับ ผ่อนเบาๆนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับส่งได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับตกเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น เจ็ดพัน ต้นเลย เจ็ดพัน เลยประมาณ เจ็ดพัน นะสำหรับคันนี้นะส่งเบาๆนะครับใครหารถนะครับขนาดกลางไว้ใช้ในเมืองคล่องตัวหรือว่าใช้ภายในครอบครัวก็ดีเนื่องจากห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างขวางปลอดโปร่งแล้วก็นั่งสบายนะครับเดินทางใกล้ก็ดีไกลก็สบายนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผมแล้วก็การดูแลบำรุงรักษารถต่างๆนะครับติดต่อเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ